ครับโรงเรียนวัฒนานครจากสระแก้วอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับแต่วันนี้ต้องชมกีตาร์ของโรงเรียนวัฒนานครนะครับกีตาร์นี่ฝีมือดีมากๆเลยนะฮะ
ฝีมือดีค่ะ
กีตาร์พระเอกเนี่ยดนตรีเพลงเนี้ย
นะครับแล้วก็ ขึ้นด้วยวงใหญ่รับด้วยวงใหญ่กีตาร์นี่จะ ส่งตลอดเรามาส่งด้วยวงใหญ่แล้วส่งให้นักร้องร้องนะครับแล้วตอนช่วงโซโล่ก็จะรับด้วยกีตาร์เหมือนกันกีตาร์ถึงบอกเลือกเครื่องมือใช้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
นักดนตรีน้ำใหม่แต่เล่นได้ดีนะฮะดนตรีขอชมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วมาถึงพนมทวนชนุปถัมภ์กาญจนบุรีเพลงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบเพชรร่วงในสลัมนี่ถ้าเรื่องดนตรีแล้วก็เครื่องไทยมาผสมไม่ว่าจะเป็นพวกขิมพวกเปิงมางพวกอะไรเข้ามาผสมนี่ถือว่าทำได้เหมาะสมเปิงมางตีดีนะตีร่วนดีนะครับถือว่าเปิงมางมือไหวดีนะพี่นศนะ
ครับผม
แล้วดนตรีเล่นซอฟต์ดีมากๆเลยแหมพนมทวนฝีมือดนตรียอดเยี่ยมนะครับ
ยอดเยี่ยมค่ะ
แก้วนะ
สระแก้วค่ะ
สระแก้ววัฒนา นครนิดนึงที่ผมอยากจะเริ่มก็คือ บอกให้ครูบาอาจารย์ได้ทราบว่าท่านเลือกนักร้องมาร้องเพลงนี้ได้ไม่ถูกคน เพราะเสียงเธอไม่เหมาะที่จะร้องเพลงแบบนี้นะครับเพราะเสียงเธอไม่หนักแน่นหนูเหมาะที่จะร้องเพลงหวานๆแต่คำน้อยๆมากกว่าเพราะหนูปอดเล็ก ถอนหายใจไม่ยาวนะครับปอดเล็กฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่จะหากว่าสมมติเข้ารอบต่อไปจะให้เธอร้องนะครับเลือกเพลงหวานๆที่คำน้อยๆพนมทวนกาญจนบุรี ผมตัดสินแบบไม่เข้าข้างบ้านผมนะเพราะผมก็คนกาญจนบุรีที่ตอนใหม่ๆเนี่ยผมวาดภาพเจ้าหนูคนนี้นะโอ้โหเสียงคงจะนาสิกดีน่าดูเลย เพราะเขาเกริ่นมายังไม่ได้ถึงตอนที่ใช้นาสิกนะเพราะว่าวงเสียงเนี่ยโอเคน่าจะได้แต่พอเอาเข้าจริงนาสิกไม่มีเลย ไม่มีเลย ใช้โหเอาครับซึ่งนั่นไม่ใช่นะครับนั่นไม่ใช่นะครับเพราะจิตรกรเขาร้องไว้เพราะมากเพลงนี้ถ้าหยิบเพลงนี้มาร้องคุณต้องทำให้ได้ถึง 70-80% การร้องของหนูมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือร้องตรงจังหวะดีมาก ร้องตรงเป๊ะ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 ไม่มีข้อตีเตียนเลยผมว่าโอเคเลย
อ่ะมาดูโรงเรียนวัฒนานครอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดคุณชอบวิธีการคิดนะครับ เพลงนี้ดูมาบ่อยมากแล้วก็ดูไม่ลงตัวแต่ดูอันนี้ก็มีขันหมากแห่มาแต่คุณว่ามันสะอาดตาขึ้นกว่าทุกวงที่ทำมานะครับครูชอบช่วง โชว์เจ้าบ่าวเจ้าสาว stop นิ่งไว้โดยไม่กวนกันแต่เวลาเบาโชว์ออกและมีชีวิตขึ้นมามันเหมือนได้ดูละครเวทีที่เขาทำกันค่อนข้างชัดเจนมากตรงนั้นชอบวิธีการคิดนะฮะ มาดูเรื่องเต้นวันนี้ใส่กันเต็มๆเหมือนกันกาไม่มีกักเลยใส่กันมากแต่วันนี้รายการเต้นครูว่าเท้ามันจะหนักๆไปนิดนึงมันจะไม่พิ้วเรื่องเท้าเวลาจะยกเท้าเวลาดูหนักๆหนักที่เท้ามากไปนิดนึงอันนี้ถือว่าวัฒนานครมาพัฒนาขึ้นจากปีก่อนๆนะครับมีดีมาอวดเหมือนกันนะครับก็ขอให้ความดีนะอยู่กับหนูแล้วก็พยายามมาอีกไม่รู้จะแพ้ชนะครูขอต้อนรับหนูอีกไม่รู้กี่ปีกี่ปีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาดูพนมทวนครับวันนี้พนมทวนมาแบบในเรื่องราวของ สบายๆนะครูมองสบายๆทุกครั้งพนมทวนมาหนักอึ้งเลย แต่วันนี้ดีมากขอบใจมากเนี่ยใช่จริงๆมาโชว์ มันเหมือนว่าเนี่ยมาโชว์ความสามารถน้องล้วนๆไม่ต้องเอาวัตถุอะไรมายุ่งเกี่ยววันนี้คำของครูเทียมอย่างเดียวคือ no comment หนูเยี่ยมอยู่แล้วครับ
โรงเรียนที่ 6 นะครับที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน พนมทวนชนุปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็ พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรา วงดนตรีราชพฤกษ์ โรงเรียนวัฒนนคร ทำเต็มที่แล้วค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ปีหน้าพวกเรามาแน่นอนค่ะ
โอ้
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกของผมด้วยนะครับซ้อมหนักครับจนเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ครับใช่
ซ้อมหนักขนาดไหนถึงเข้าโรงพยาบาล
ก็คือวันหนึ่งซ้อมประมาณไม่ต่ำกว่า30 รอบครับ
โอ้โห แล้วพอประกาศว่าได้แล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับก็สัญญากับแม่ไว้ว่าจะทำให้ได้ครับ
คุณพ่อคุณแม่มาไหมลูก
คุณแม่มาครับคุณแม่นั่งอยู่ตรงนู้นครับเสื้อยีนครับยกมือนะครับ
อ๋อคุณแม่
แล้วก็วันนี้พี่ๆกับคุณย่ามาให้กำลังใจด้วย
อ๋อแล้วคุณพ่อล่ะ
ตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันครับก็เลยไม่ค่อยได้
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้ขอโทษนะครับไม่ใช่ละลาบละล้วงนะเห็นว่าเวลาหิวข้าวบางทีก็ต้องไปที่วัด
ใช่ครับ
ถึงขนาดไปข้อมูลที่ได้มาไปทานข้าวที่เขาในงานศพอะไรแบบนี้
ตอนนั้นแม่เขายากจนมากครับ ก็แม่เขาก็ดูแลครับแบบเก็บของในป่าช้ามาให้กินจนโตครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังลืมไม่ได้ครับว่าแม่ เลี้ยงจนโตมาถึงทุกวันนี้
มีอะไรจะพูดกับคุณแม่ลูก พูดเลยนนคุณแม่นั่งอยู่โน่นลูก
คุณแม่ครับวันนี้อาร์ตก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ได้ผลมาดีด้วยนะครับก็ จะบอกว่ารักแม่ที่สุดครับ
แม่ ขออีกทีครับพูดอะไรถึงลูกหน่อยฮะ
ก็ภูมิใจกับลูกคนนี้มากเลยค่ะ
ลุงโน้ตจะบอกอะไรอย่างคนเราเกิดมาไม่ว่าจะยากดีมีจน สิ่งสำคัญต้องท่องไว้ในใจเลยกตัญญู
ครับ
แล้วจะประสบความสำเร็จชีวิตจะเจริญนะลูกนะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
และวันนี้ค่ะเราได้โรงเรียนที่เข้ารอบนะคะเป็นโรงเรียนที่ 6 แล้วค่ะนั่นก็คือโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอและยาสีฟันซิสเทมาค่ะ
และสำหรับโรงเรียนวัฒนานครนะคะจากจังหวัดสระแก้วค่ะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องทั้งสองโรงเรียนด้วยครับ
ขอบคุณน้องๆคนเก่งค่ะและสัปดาห์หน้านะคะค้นหาโรงเรียนที่ 7 ค่ะเพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะมาติดตามความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ค่ะพวกเราทั้ง 3 คนและรวมถึงน้องๆและคณะกรรมการขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับเราได้ใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูสิเธอมาเธอใส่ลงมาจอยมือเราได้มาแฮตา ทำกับเรายังคนไม่เคยรักทำเหมือนไม่เคย
ตั้งแต่ทำรายการนี้มาผมไม่เคยเจออย่างนี้เลย เขา งงไปหมดแล้วเนี่ย
ลิฟเขาก็เห็นด้วยครับ รู้แล้ว4 ข้อเนี่ยโอ้โห
รู้แล้ว